มีคนเสร็จไวกันอีกแล้ว
เช้าอ่ะเธออ่ะ มึงเอาบันไดเอาบันไดให้กูคุยกับแม่แตงหน่อย
ทำไมเม็ดแตงมันดำจัง
เอาเม็ดแตงเม็ดอืม เกือบแล้ว
แต่ว่ารอบๆเม็ดมันก็แดงอยู่นะ
เออ
ฮะ
ก็ผมมันข้างบนมันรูน
มัน มันเลิกไอ้นี่แล้วไง
อืมของขวัญชิ้นโบแดงครับ
ของแท้โบแดง
สุดยอดครับ
ตะกร้าทองพ่นเมื่อเช้า ของขวัญก็ไม่มีอะไรมากครับเหมาะกับเจ้าของวันเกิดที่สุดแล้ว มีแต่เหล้าแล้วก็กับแก้มเท่านั้น <laughs> ไหนพ่อต้องเอาของขวัญมาหรือเปล่า
ของขวัญของปลอม
ชุดเล็ก
กลมใหญ่
แล้วโซดามันหายไปไหนหมด <laughs> ระหว่างทางหมด ไป วันเกิดวันเกิด ของขวัญเป็นองุ่นเฉย
ชาพีไง
วิปครีม
พอแล้วค่ะ โอ้ยฟองนม
ฟองนมฟองนมโอ้โหเสียง สุดปอดไปเลยจ้า
ปลาร้าเจ้มจน
อะไรเจ้มจน
ล้างไตไม่ไหว ว้าว
เอารับด้วยรับอีกรับอีก
รับอีกรับอีก แทนทะละแลนแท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 น
รับรองสนุกสนานคืนนี้รื่นเริงบันเทิงใจ นี่จ้าดูของขวัญปีนี้สิแม่งสิ่งมึนเมาล้วนๆ อันนี้เป็น คือเวลาเรากินสิ่งมึนเมาแล้วก็สิ่งพวกนี้ก็ช่วยย่อย นี่จ้า เป็นของขวัญชิ้นเดียวที่รู้สึกว่ามีคุณค่า
มีน้ำลายไหล สิแม่เอาจานมา
เลือด เลือด เหมือนผีฟ้าเอ่ยอะ สวัสดีจ้าป้า สวัสดีค่ะ เฮ้ยนี่เสื้อครอบครัวเหรอ อันไหนของขวัญอะ โอ้โหเจ๋ว พี่แบร์สวัสดีครับ แม่เอาของขวัญวันเกิดมาให้ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แด่วันเกิดที่ไม่ได้คนวันเกิดไม่ได้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเจ้าของวันเกิดเขา ห้องนี้ใครใครใคร เจ้าของวันเกิดเขาไม่ชน ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเลย
เฮ้ย แก๊ปเดี๋ยวนี้มันมีส่งของพวกนี้ด้วยเหรอวะ น้ำแข็งแปดโซดาเท่าไหร่ เอ้ย เบียร์เท่าไหร่ เบียร์หกมึงไปเช็ดเลยนะ
ปอมปอมอ่ะปอมปอมอ่ะ
ของแล้วนะ ต้องเต้นแล้วนะ ถ้าของแล้วอะ
อ่าอ่า แก้วนะเจ้าของเกิดอ่ะ ครบรอบอะไรเท่าไหร่สามสิบห้า เค้กบอก
ดีบ้า เออว่าจะอะไรอะไรประมาณนี้
มาโซจูมา
เอาเมียน้อยเมียน้อยเร็วเมียน้อย
ซ้าย เราวนซ้ายเราวนขวาไม่ได้กันส่ง
กล้าไปเลย
วนซ้ายนะ
แกทำทุกอย่างให้เธอแล้ว
คุณอ่ะคุณ คุณก็ออกมาสิคุณก็นั่งกินให้มันดีแล้วเดี๋ยวให้สัญญาณ
นี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องถือไปใช่ไหม
เออแล้วเดี๋ยวคุณแล้วผมเรียกคุณบอกว่า
ไอ้เหี้ยตาหวานสัตว์อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าก้มทำดิเขาเดินออกมาแล้ว
เขาออกมาแล้วนะ
โอ้ย ไปเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปไอ้ไอ้ออกมาทำไมโอ้โหไอ้ที่ตะโกน
ไป
อย่างเงี้ย
น่าตกใจหน่อยน่าตกใจหน่อย โอ้ย ปิดเพลงก่อนได้ไหมปิดเพลงปิดเพลงก่อนปิดเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you หอมเลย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 
ทำไมมึงรับแบบไม่อ่อนโยนเลยอ่ะ ไม่ตอนแรกอะคือไม่รู้เรื่องหรอกมารู้มารู้ตอนที่แม่ปุ๋มปิดไฟ
เฮ้ย To you Happy birthday Happy birthday
ยิ้มหวานยิ้มหวานเอาแบบ
เทียนนะ มันจะไหลแล้วนั่นน่ะ
เหมือนดูไอ้นี่เลยอ่ะหมาลูกอ่อนตาย
เข้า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 
ไหลแล้วเธอ
อะ
ไม่มีกับมีไงพี่
อ๋อมีน้อยหน่อย
ทำไมพี่ไม่โดนเลือก
ไปเลือกเลยมึงเอ๊ะ
อ่าซ้ายขวาเหมือนบัคคาร่า แดงแดงน้ำเงิน บอกว่าเจิม
บอกว่า จะบอกว่ามึงเฟี้ยวมาก <laughs> ไป พี่แวนต้องเล่นแล้ว
อ่ะ นี่ ยอดว่ะเฮ้ยของแท้ว่ะเฮ้ย
เลือกซ้ายขวา ดูดิดูดิ จัดไป
เกมนี้แม่งแจ๋วว่ะ
โดนทุกคน
ถ้าพี่ชายถือว่าเค้กลูกกี่คนเนี่ยเค้กจะกินเลย
สาม
อ่าโอเคสาม
แดกไปซะชเวฟหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่
อ่าหนึ่ง
ไอ้น้ำดื่มอมฤตหนึ่งนะ
เลือกซ้ายขวา มอบของขวัญวันเกิดให้กับ
เอาจัดไปให้เขาหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ ก่อนที่เราจะกินแก้วนี้เราต้องกินนี่ก่อน
เพื่ออะไรวะ ไม่มีกลิ่นหรอกไม่ต้องดม
โอ้ยนี่
โอเคครับ ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้พี่น้องกันใช่ไหม ควรจะบอกน้องพี่ว่าให้มาเร็วกว่านี้ มันสวยไปมันไม่เข้ากับหน้าเรา เข้าใจไหม ครับ
สวยสุดแล้ววันเนี้ย
สวยสุดแล้วสวยสุดแล้ว
มึงอ่ะคนโกหกนะ <laughs> เร็วๆจ้า ช้าแล้วจ้าเปลืองเมมจ้า
โอ้ย เป็นมองกล้องก่อน
สวยจ้า สองรักฉันรับไม่ไหว
พี่นาวพี่นาว พี่นาวสีเขียวก็มี
ในโรงเรียนสาธิตเนี่ยนะ มันจะมีใครสักคนมา
ทำไมไม่เหมือนเมื่อกี้เลยวะ ขอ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 ถ่ายตูดหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวหล่นอยู่ตรงนี้
เอาพี่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
นี่คือ
ใส่หมวกกันน็อกอ่าใส่หมวกกันน็อกคอนเทนต์นี่หมวกกันน็อกเอ
นี่คือช่วงบางสิ่งบางตอน
อเอา
อันนี้น่าเป็นคลิปตอนจบ เราไม่ได้เมา ไฮโลเหรอ เล่นไฮโลเหรอ เขา เขาไม่ตอบสนองอะไรกับผมเลยอะ
Happy birthday Day to you
แต่ละคนน่ะ
สะสะสะ หลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ได้เวลาแดนของแดนขึ้นไปอีก เออ สายแยกระยองเออเฮ้อพบกับค่ำคืนนี้ฝนตกพรำพำจัดไปกับผลงานเพลงอันสุดยอดสุดติดกระดิ่งแมวอือหือ
อะไร อะไรนะ
ไม่หลับเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงวะเนี่ย
ไป ดึงมาอีก
จากไม่เละก็เป็นเลอะ เออ
เย็ดเค เปลี่ยนเป็นแบงค์ร้อยได้ไหมครับผม
ได้ยี่สิบ